ดีดีๆนะครับ ก็คือนะครับดูที่หน้าจอนะครับเรื่องนี้เป็นเกรดนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยว control ให้ ครับก็คือสิ่งที่เราสร้างมานะครับ ก็คือจะมีคะแนนมีเกรดนะครับ ที่เป็นภาษาไทยแล้วก็เกรดที่เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้คำสั่งของ Vlookup ใช่ไหมนะครับ เราก็จะต้องทำการสร้างตารางนะครับ โดยนักศึกษาก็คือคลุมดำนะครับ ตรงนี้นะครับ สร้างตารางนะครับ แล้วก็ไปที่ insert นะครับ แล้วก็เลือก table นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีนะครับ ให้ว่าถามว่าเราต้องใช้หัวของตารางนี้ไหมนะครับ ก็ให้ติ๊กนะครับก็ใช้นะครับ อันนี้คือเป็น close นะครับ ที่ขึ้นมาอัตโนมัติ ก็ตอบตกลงนะครับโอเคนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวกรอบนะครับ เป็นกรอบให้ นะครับ ในการทำทีนี้นะครับ หัวตารางนะครับ เห็นว่ามันจะมีคำว่า J นะครับ เราก็ให้เปลี่ยนเป็นเกรดนะครับ เป็นตั้งชื่อนะครับ เป็นเกรด เกรดหนึ่ง นะครับ เกรดหนึ่งนะครับ ก็ enter ซะนะครับ จากนั้นนะครับรวมครับ คือไม่คลิกไว้ให้นะครับไม่คลิกให้ไว้ ครับ ก็ง่ายๆครับ รวมนะครับ ครับ จากนั้นนะครับตรงเกรดนี้นะครับ จากเดิมคราวที่แล้ว เราใช้เป็นคำสั่ง if นะครับในวันนี้ก็จะใช้เป็นคำสั่งของ Vlookup นะครับ ก็ใช้เท่ากับนะครับ Vlookup ก็พิมพ์ตัว v นะครับ v นะครับ แล้วก็จะมี l O K U P นะครับ up แล้วก็ใช้ value นะครับ ก็คือใช้ช่องของ จี หนึ่ง จี สาม นะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็เป็น ตาราง table นะครับ ก็คือเกรดครับ ที่เราได้สร้างตารางไว้เป็น เป็น หนึ่งใช่ไหมครับ เกรดหนึ่งมันก็จะขึ้นให้ตะกี้ตอนแรกนะครับ ที่ทำก็คือมันไม่ขึ้นก็ให้เพราะว่าเราได้สร้างไว้ ก่อนหน้านี้ก่อนก็เลยไม่ขึ้นนะครับเมื่อขึ้นเป็น เกรดนะครับหนึ่งก็คือตารางที่ที่หนึ่งใช่ไหมครับ table จากนั้นนะครับเราจะเอาอะไรนะครับ ก็คือเขาถามว่าเราจะเอาค่าอะไรนะครับ ก็ลองว่าก็คือเราจะต้องใส่คอมมานะครับ ก็คือ ในส่วนนี้นะครับ ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ที่เกรดคอลัมน์ที่สองก็คือเกรดที่เป็นภาษาไทย คอลัมน์ที่สามก็คือเกรดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราเอาคอลัมน์ที่สามนะครับ ที่เกรดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปิดนะครับ ก็ enter นะครับ ก็จะกลายปรากฏเป็น A ให้ นะครับนี้โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง นะในการเขียนสูตรของ Vlookup นะครับ ก็คือ นะครับก็คือเท่ากับนะครับ แล้วก็ Vlookup นะครับ ก็ V L O O K U P ครับ double click นะครับ แล้วก็ใช้นะครับ วงเล็บเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ให้ใช้นะครับคอลัมน์ G นะครับคอลัมน์ G ก็คือ จี สี่ นะครับ แล้วก็กดไปที่ จี สี่ จากนั้นก็คือใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเราจะดึงตารางนะครับ จากตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือสิ่งที่เราสร้างไว้ก็คือตารางของเกรด ครับ เกรดหนึ่ง นะครับ ตารางของเกรดหนึ่งถ้า เราพิมพ์ผิดนะครับ มันก็ไม่ขึ้นให้นะครับ เหมือนตอนแรกนะครับ ที่เราได้ทำนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ ครับ เนี่ย แต่ถ้าผิดนะครับจากนั้นลองเป็นคอลัมน์ ที่สอง ครับคอลัมน์สองแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นสามนะครับ ประมาณแบบนี้นะ นะครับ เดี๋ยวนักศึกษาก็ ลองทำนะครับว่า Vlookup นะครับ ของนักศึกษานะครับ จะออกมาในศาสตร์เกรดไหนนะครับ แต่นะครับเอาเกรดเดียวเลยนะครับ ก็คือเกรดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเกรดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หมดทุกอันเลยนะครับ ลงมาในนี้นะครับ แล้วก็ให้นำส่งนะครับ ได้นะครับได้เลยนะครับ โอเคไหม แล้วเราก็ ถ้านะครับก็คือ